ดูช็อตพลิกเกมช็อตนี้กันครับ ตรงนี้นะฮะไม่รู้ว่าอ้อยทีมเราเนี่ยนึกคึกอะไรนะครับพี่แกเล่นโหนสลิงไปกระโดดเข้าไปกลางดงเท้าครับ1-4 แล้วพลาดท่าออกมาไม่ได้ด้วยครับ ตรงนี้ผมกับเซฟิล่าพยายามจะวิ่งไปรับพี่แกนะครับแต่ก็ยื้อไม่ไหวจริงๆ พี่แกตายครับและโบฝั่งนู้นมันคึกเอาจัดครับพี่แกเปิด ulti เล่นต่อยาวตรงนี้ผมก็พยายามยื้อยิงสุดชีวิตเหมือนกันครับแต่ดูเหมือนจะยิงไม่เข้าเท่าไหร่แล้วพี่แก late game แล้วแม่งโคตรแรงครับกระโดดเข้ามาตอกหน้าทีสองทีร่วงครับตรงนี้ผมเซ็ตของไว้ครับพยายามสับของสู้กับพี่แกแบบยิบตา แต่ก็ดูเหมือนของสองชิ้นผมที่สับไปจะไม่ไหวครับเรียบร้อยแตกตรงนี้เพื่อนเราโวยเลยครับทำทำไมอ้อยฝั่งนู้นพอรู้ว่าตัวเองกำลังชนะครับ skill ปากดีทำงานทันทีไอสัตว์แรดพิมพ์ไก่ไม่เปิดสักทีเสียดากฟรีเลยเห็นไหมแยกเล่นทำไมไรมึงเมดนี่ไงเกมพลิกไหมล่ะพลิกจากได้เปรียบเป็นเสียเปรียบอุตส่าห์ได้ dark มาแล้วฝั่งนู้นมันไม่รอช้าครับมาครบกัน5ตัวพร้อมกับ creep อีก1กอง ตรงนี้บอกตรงๆนะครับว่าผมนี่ใจแป้วไปแล้วนะครับว่ายังไงก็แพ้แน่แต่ในขณะที่ผมกำลังหมดหวังครับเพื่อนเราอ้อยกับอลิสครับกระโดดเข้าไปกันป้อมสุดชีวิตตรงนี้อ้อยเล่นสุดมากครับกระโดดข่วนหน้าไปแล้วพี่แกเอาเยอะจริงครับเก็บตัว damage เอลสูมาได้1ตัวแล้วทางด้านหลังครับวิ่งวนรอบป้อมกันอยู่เซเวล่ากับอลิสพยายามทำ damage ช่วยกันทางด้านของโบบอลลอนมาได้ครับตอนนี้เหลือฝั่งนู้นเพียง2ตัวเท่านั้นแล้วอลิสทีมเราก็ดุจัดครับไล่กัดไม่ปล่อยและผมก็เกิดมาพอดีครับได้เวลาเฉิดฉายกูบ้างตรงนี้เพื่อนยืนค้ำให้อยู่ครับตรงนี้อลิสเพื่อนเราค้ำไม่ไหวแล้วครับร่วงตายไปก่อนเหลือเพื่อนเราเซเวล่าพยายามยืนยื้อให้อยู่ตรงนี้พี่แกมีมุกเยอะครับกดแข่งซื้อเวลาไปได้เอาล่ะถึงตากูบ้างกระโดดตอกตะปูอัดหน้าเวเลสกลับบ่อไปครับ